มา จุ่ม อืมจะได้แซ่บมาเด้อครับเพ จุ่มแล้วก็ จวด อืม แก้วขมใจดีดีขมขม อายิโนโมโตะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย <laughs> อุ้ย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 
โอ้ ยเดี๋ยวซื้อให้ไหม
เดี๋ยวมันสีลน <laughs> นี่แม่ค้าเขียงเนื้อเพื่อนสองคนกับแม่ค้าแม่ค้าพัก <coughs> เฮ้ สาวสวย
แน่นอนค่ะ
<laughs> มื้อนี้
แล้วจะเอาบักพริกเผ็ดๆ
ครับมื้อนี้สิมากินข้าเขียงเลย
กูจะเป็นแม่ค้า
แต่เนื้อมันใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องนี่ เฮ้ อืมนี่ไข่หลังกับนี่เสือกับเนื้อมื้อนี้จัดเสือไข่ในเนื้อเนี่ย
มาสื่อซอยแน่จ้า
เป็นแซ่บพี่น้องข้าเขียงรถ
แม่ค้าสวยเด้
ข้าเขียงแต่บ่หลายแม่ค้าเพิ่นแม่ค้าสวยกำลังสิจัดให้
นี่นะแม่ค้าคนนี้
ฮะก็ดีอุ้ยตกใจ <laughs>
กูจะเฮ็ดแจ่วให้เบิ่ง
โอเคไปเฮ็ดแจว กำลังเฮ็ดแจวบีมีบี
นี่เด้อ
แจวบีขมขมดีขมขม
เผ็ดปะ
เอาเลิศมักจวด
ข้าวคั่ว
เออข้าวคั่ว
หอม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 
อืม คนนะ น้ำปลา
มื้อนี้บ่ได้ใส่เพียบใส่ปลาแก้วเป็นแจ่วขม
แก้วขมใจดีดีขมขม อายิโนโมโตะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย <laughs> อุ้ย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 
โอ้ ยเดี๋ยวซื้อให้ไหม
เดี๋ยวมันสีลน <laughs> อุ้ย
อุ้ยว่าไป
ฮามอยฮามอย
แล้วแล้ววะ
กันนะ
เดี๋ยวมีซอนเยอะมาอยู่
อืม จวดจวดพี่น้องไป
อืมโอ้ยนี่เนี่ยแจ่วแซ่บนี่เนี่ย
ไปเออโอเคโอเคไปกินกัน
เอาหอมใส่วะ
ไป เออ สวัสดีครับพี่น้องมาเมื่อนี้สิซอยคาเขียงเลยอยู่คาเขียงเลยอยู่เนี่ยอันนี้เสือกลางถนนเลยพี่น้อง อืมแซ่บ มาเด้อครับ เนื้อเอาไว้นี่กัน ทิป พี่ตับนะ ไข่หลัง แต่แม่ค้าคนสวยคนอยู่บ้านน้องอ๋อเด้อไผ่มากก็อยู่อยู่หน้าลุงอยู่หน้าลุงกษัตริย์ในละปลากองเนื้อสดพี่น้อง มามาจัดได้ ของแสบ ของแสบน้ำผมมักนะพี่น้องนะ อืม อ๋ออันนี้รสนี่ ตอนนี้ไงแล้ว มา จุ่ม อืมจะได้แซ่บมาเด้อครับเพ จุ่มแล้วก็ จวด อืม แซ่บ อืม เสียงสีดังได้พี่น้องได้อยู่อยู่ติดถนนถนนเลย <laughs> น้ำลายแตก
เสียกันนะ
มาเด้อครับ เอาข้าวเคียงพุ่นละ
เครื่องในเหรอ
บ่ต้องไปไกลสดๆอยู่ข้าวเคียงเลยพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ แฮนกุ้งยาว
แค่นี้บ่ลูก
อืมครับ
สามร้อย
เด้อปลาไปละ
เอาจัดก่อนเลยเดี๋ยวตาม
บ่าได้ตามบ่า
แมนแมน
เอาอันนี้เสียวส่วนส่วนมันมัน มักมักกินมัน แซ่บ มาใส่แล้วเด้อมีดเอาบ่เอาบ่บ่โอเค จวด
มันสิเกี่ยมบักม่วงพร้อมก็มีได้ตรวจ
อืม อืมครับ
แก่แห้งบ่
โอ้ยเจ็บ
บักม่วงข้าวตกพริกเผ็ดค่ะ
อืม
ปลาข้าวไง
อืม อืมมาขาเข้าพี่น้อง
ต้องปากออกก่อน
อืมจวดจวดโอ้ยแสบแสบ
ไม่เอาอะไร
มาแสบๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้มากินอยู่ร้านเพิ่นลูกค้าเพิ่นได้หลาย
เบิดแล้วค่ะนี่
หมดแล้ว
เบิดพอดีเลย
อืม โอ้จวด ตอนนี้ไงเลย
ใส่แหนมให้นะคะ
คักคัก ปาดเบิดเลยแม่ค้าขายดีพุ่นนะมากินอยู่ร้านเพิ่นแล้วเพิ่นขายเกลี้ยงก้อนหมูเลย อืม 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 สุดยอด อยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์หนองคายเดี๋ยวพี่น้อง
พันสี่
ปลากองดูข้างเขาด้วย ปลากองเนื้อสด
พอดีเนี่ย
สดได้เนี่ยก็ได้ครับพี่น้องจะเจอ อืมอืม สุดยอด
ก็นั่นนะ
มา แซ่บ
ดีเวลาดีนะ
สุดยอด นี่แหละของแซ่บพี่น้องไม่กินข้าวหลดก็ข้างหลด อืม อืม ครับ สดงอน
นอน
Xin chào, hãy ăn cùng nhau. So good. My friend from around the world come to join with me. It's very good.
รถเชียวเด้อ
อืมตำอยากแล้วรส อืม เนาะ ก็ถ้าจด อืมแบบ <coughs> เอาไว้เช็ดมือ มาขอกระดาษชูดะ <coughs> เฮ้ยโอ้ดำเบิด อ่ะ
อันนี้บีน้ำมันเอาไว้มาให้ให้กินเพื่อนะเอาไว้
อ่าโอเค ได้ได้โอเคเมื่อครับมื้อนี้พ่อสำนีพี่น้องเด้อมื้อไหนหามื้อแซ่บมากินในเมืองใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ